อืม ลูกนี้ อืม ฉ่ำมาก อืม เต็มคำ หอมหวานฉ่ำ สวัสดีค่ะทุกคน ได้องุ่นไซมัสคัสมาช่อนึง
ดูสิทุกคน ช่อโตๆใหญ่ๆ ราคาดีมากๆค่ะ ลูกแน่นแน่นดูสิ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเนาะหวานฉ่ำไหมเนาะ มามามาชิมกันเลยค่ะทุกคน
อืม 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 ดูดิ สวยมากเลย เมื่อก่อนไม่ได้กินล่ะ เพราะว่าราคามันสูงมาก ช่อนี้หลายร้อย อืม มันกินง่ายด้วยนะทุกคน ไม่มีเมล็ด เหมือนกินเยลลี่ เยลลี่หวานๆหอมๆ อืม ปลูกยังไงนะ หอมจัง อร่อยจัง อืม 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 อร่อยจริงๆค่ะ อืม หยุดไม่ได้ น้ำตาลขึ้นก็ยอมวันนี้ อืม อืม เอา แอบมีเมล็ดมาเม็ดนึงแน่ อืม ลูกนี้ อืม ฉ่ำมาก อืม เต็มคำ หอมหวานฉ่ำ อร่อยมาก อืม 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 หอม สรุปคือ สองร้อยห้าสิบ บาทไซมัสคัสช่อนี้ คุ้มเวอร์ คุ้มมากค่ะทุกคน ไปหาซื้อมากินกัน สั่งออนไลน์ก็ได้ ถูกมากๆเลย อร่อยด้วย แต่ไม่แนะนำคนที่เป็นเบาหวานหรือคุมน้ำตาล เพราะหวานมาก หวานและหอมมากค่ะ เด็ดจริงๆ เยี่ยม ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอืม อืม อืม